ครับ ไม่สีหรอก
อย่าไปหาแม่เฮ้ยทำบุญกันแล้วครับพวกเรา
เอ้ยอุ๊ย โอ้ย
เห็นท่าไม่รอดจะถอดสร้อย
เฮ้ย มึงห่วงกูก่อน
ให้ไอ้เบน
หลังหักแล้วมึงเนี่ย
อะไรอะ
โอ้โห
เธอเป็นไรเนี่ย
ชนจริงๆจังๆเลยคุณเอ้ยเป็นไงบ้างอะ
เอา
เจ็บไหมน่ะ
มันหนัก หนักตูดหรือไง
เออช่วยหน่อยเจ๊
เวรกรรมเอาเอา
โอ้โห
โอ้ย
ทำไมไม่ให้ผัวแกดึงขึ้นล่ะ
มีที่ไหนนะผัวผัวตายไปแล้ว
เป็นไรตายวะน่ะ
น่าสงสารมันเนาะ
โอ้ย วันนี้เป็นไรวะเนี่ยดวงไม่ดีทั้งวันเลย
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บไหมน่ะ
โอ้ย โอ้ยก็เจ็บมาสิถามได้แต่คนนี้
หลังหักหมดแล้วเนี่ย
นี่ แกไม่เห็นหรือไงฮะ คนเขากำลังรีบวิ่งมาเนี่ย เดินมาชนคนวิ่งได้ไง ไอ้ห่านี่
เฮ้ย
นางเอกด่าพระเอกไอ้ห่าเฮ้ยแต่ผมเดินชน ผมไม่เป็นตัวเงินตัวทองเลยเหรอเนี่ย
ด่าแรงจริงๆ
ด่าแรงก็คุยกับเขาดีๆ
เดี๋ยวไม่คุณ
เออ
ชนแค่นี้ถึงถึงกับขนาดนี้เลยเหรอ ใจเย็นๆไปอารมณ์เสียอะไรมา
ขอโทษ
ก็คนอารมณ์ไม่ดีอะสิ
ต่างคนต่างไม่เห็นก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ จบเลย
เออ
แล้วไปอารมณ์เสียอะไรมาเนี่ยฮะ
เออเจอแกก็ดีแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแกจะฟังไหมเล่า
เออก็พอจะฟังได้ถ้าเราก็ฟังอ่ะ
เนี่ยนะ ฉันน่ะมีพี่สาวอยู่คนนึง
อืม
พี่สาวฉันเนี่ยนะ มันมีบุญวาสนา มันโชคดีมากเลย
ยังไงอ่ะ
มันได้ผัวเป็นเจ้าเลยล่ะ
โอ้โห
นี่แต่แกลองคิดดูสิล่ะว่าผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ย มันอยู่กลางป่ากลางดงคนเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แกว่าไหม
เออ มัน
มันเป็นไปไม่ได้ นี่แกเชื่อไหม
อืม
ไอ้เจ้าแม่งเชื่อ
เออ
มันเชื่อว่าพี่ฉันอยู่คนเดียว
เออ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 
สงสัยนะแม่งจะโง่โง่มันควายเลย
เออ มันเป็นไปไม่ได้หรอกผู้หญิงเนี่ยจะไปอยู่บ้านคนเดียวกลางป่ากลางเขาด้วย
เออเออ
เออ
แล้วเชื่อเขาทั้งไงก็ไม่รู้ไอ้ควาย
เออ เฮ้ย
ก็เรื่องจริงอะมอง มันไม่น่าหรอก
ให้เขาพูดคนเดียวพอแล้วมึงจะมาเติมทำไม
ดูสิเนี่ยมันเชื่อได้ไงเนี่ยแกเชื่อไหมใครได้มาไปเป็นลูกเป็นผัวนะหัวเราปากไอห่าเลยนะ
โง่ใครได้เป็นลูกเป็นผัว โง่ไม่ได้โง่แต่ผัวผัวโง่โอ้ไม่ได้โง่แต่ผัวมันหรอก
แล้วใครอ่ะ
เมียมันก็โง่ เวรกรรมของลูกหลานกู
คือ
เริ่มไม่ดีแล้ว
เธอฟังก่อนนะ เจ้าองค์นั้นเขาอาจจะถูกหลอกก็ได้
ลองเลิกอะไรกันเล่า
อ้าว ถ้าเขารู้เนี่ย เขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอกนี่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
โง่
ก็เออ กูรู้แล้วไง กูรู้แล้ว คืออ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เจ็บใจไหมล่ะมาโมโหอะสิ
เออ
ชื่ออะไรอะเจ้าองค์นั้นน่ะ
ไอ้เจ้าอะเหรอ
อืมอืม
เดี๋ยวนะ แม่บอกมันชื่อ
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้
ชื่ออะไรนะ
ยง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 ยกอะไรนั่นแหละ
ชื่อก็เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยควาย
เออ
เฮ้ย มึงย้ำจังเลย
อย่าให้เจอเลยเจ้ายงโยยงหยกเนี่ย
ชื่ออะไรไม่รู้
เขา เขาชื่อชัยยงใช่หรือเปล่า
เออนั่นแหละ ไอ้ชายยงนั่นแหละ เจ้าอะรู้ไหม เจ้าได้ไงควายหืม
เขาชื่อชัยยง
เหรอ
เออ
ชื่อเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกูเป๊ะเลย
พูดแล้วก็โมโห
เออ
เจ็บใจ
เจ้าชัยยงอ่ะ ที่ด่าอยู่เมื่อกี้
ทำไม
เนี่ย ฉันเนี่ยแหละราชบุตรชัยยง
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ยางแตก
แทบเลย
จ้าละจ้า
อ้าวเจ้าเลยเนี่ยไอ้ยงยุ่ยงยงไอ้ควายเนี่ยเออ
โอ้ยขอโทษจ้ะเจ้าแหมด่าไปซะเยอะเลยเนาะเออไม่ถือหรอกจ้ะ
จ้าจ้า
อืมเขาต้องพูด
เออ
เออ
โง่เนาะ
เจ้าจ๋า
ไม่โง่หรอกคนถึงก็ฉลาด
มึงยังพูดอยู่เมื่อกี้เลย
ป้าว่าคนละยงกัน
ยงไหนอ่ะ
ยิ่งยงยอดบัวงาม
เออเผื่อแฟนคลับเข้ามาดู
ร้องเพลงไม่พอ
เออขอโทษนะจ๊ะเจ้าฉันไม่รู้จริง
นี่ ไม่เป็นไรคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดฉันไม่ถือสา
ๆเออ
เธอใช่เกสรหรือเปล่า
ใช่ไหมคะชื่อเกสร
อืม ฉันว่าแล้วต้องใช่ ฉันจำได้ เกสรลุกขึ้นยืนก่อน ทำตัวตามสบายไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก ฉันขอโทษที่ฉันเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้ครอบครัวเธอต้องแตกแยกแบบนี้ ฉันน่ะถูกเกถูกใบสีหลอก
โดนหลอกเลยไหมคะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจก็ใบสีบอกไม่มีพ่อไม่มีแม่พี่น้องก็ไม่มีใครจะรู้ใช่ไหมมึงก็ไปกับกูด้วยไม่ต้องรู้
โอ้
ใช่ไง
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่รู้นี่
พี่ขอโทษนะอย่างนี้นะ คือจะขอถ่ายโทษถ่ายบาป โดยการที่รับเกสรเนี่ย มาเป็นพระมเหสีองค์ใหม่ของพี่
เออจะดีเหรอไหมคะ
เป็นราชินีไง
พี่ใบสีเขาเป็นเมียพระองค์อยู่หม่อมฉันมาที่หลังจะไปแย่งเขาหรือเปล่า
ใบสีเป็นคนผิดต้องปลดยศและต้องลงโทษตามกฎมนเทียนบานส่วนแม่ของเธอเนี่ยเดี๋ยวให้ทหารตามหา
เออ
เดี๋ยวดูให้
แล้วก็มารักษาในเมืองหลวง
เพคะ
เฮ้ย
ฮะ
ช่วยสอนจีบผู้หญิงหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
คือตอนนี้บอกเขาแล้วว่าเออเราอยากจะรับเขามาอยู่ในเมืองแต่เขายังไม่ได้รักเราเลย
ชอบเขาระวังอยู่เลย
ทำให้เขารักเราหน่อย
อยากได้เขาเป็นเมียเหรอ
เออ
ค่ะ
ทำอะไรวิธีไหน
ไอคนที่บ้านยังอ้อแออ้อแออยู่เลย
เฮ้ยกูทำไม่เป็น
เจ้าอีกแล้ว
อ่ะมาเร็วช่วยกันทำมาหากิน
ไปครับ
หมดนั่นแหละ
เออ
เนี่ยหมดเลยหมดเลยครับผม.
ขอบคุณพี่สาวนะคะ